ค่ะ
ค่ะพี่หญิงทำไมเราถึงรับเล่นเรื่องนี้ใช่หลายปีผ่านไปเราเล่นเรื่องนี้เรื่องแรกเลยไหม
พี่หญิงเลยสิบหกปีผ่านไป เออสิบหกปีเลยนะสิบหกปี
เอ่อ ที่กลับมาเล่นเรื่องนี้นะคะ จริงๆอะหญิงก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่ากลับมาบ้านหลังแรกที่ว่าเริ่มเล่นภาพยนตร์นะคะ ก็ประมาณ สิบหก ปีค่ะ ที่รับเล่นเพราะว่าเป็นเอ่อเพื่อนกำกับ เราไว้ใจในตัวเพื่อนแล้วก็อย่างหนึ่งมันได้ พลิกบทบาท ซึ่งเรื่องเนี้ยจริง ๆ มันก็เป็นผีมันเรื่องแรกที่เล่นนะคะแต่ว่ามันมีไสยเวทมีมนต์ดำอะไรเข้ามา ซึ่งหญิงคิดว่ามันเป็นบทที่ท้าทายก็เลยรับเล่นค่ะ
บทบาทของพี่หญิงเป็นยังไงคะในเรื่องนี้
เรื่องนี้นะคะเราก็เออ เออเป็น เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีผู้ชายมาชอบเนาะสองคนสวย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 
สวยผู้ชายชอบ
แล้วก็มันก็มีใช้คาถาใช้มนต์ดำแต่ก็อยากให้ไปตามชมนะคะ ว่าตัวมนต์ดำหรือคาถาพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบไหน
ในเรื่อง acting เราก็ห่างหายไปนานเราต้องกลับไปเวิร์กช็อปไปทำไปเรียนเพิ่มไหมคะ
มีค่ะมีค่ะจะมีเรียนเวิร์กช็อปเพราะว่าเอ่อมันจะมีบทที่แบบว่าเหมือนแบบเราโดนมนต์อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องดีไซน์มาแบบไหน ก็จะพยายามคุยกับผู้กำกับก็เดี๋ยวว่าจะต้องมีโรงเรียนค่ะ
อ่า บิวนะคะบิวว่า บทบาทเรื่องนี้เราสำหรับเราคิดว่ายากหรือง่ายยังไงบ้าง
สำหรับบิวบิวว่ายากเหมือนกันท้าทายสำหรับบิวเหมือนกันค่ะเพราะว่า ส่วนมากที่เล่นมาก็จะเป็น feel นางร้ายเลย ไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะเป็น feel แบบว่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับมนต์ดำเลยเหมือนกันค่ะครั้งนี้ก็ท้าทายมากก็ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่
จริงๆว่าเราถือเป็นเจดันให้กับพระเอกน้องใหม่เลยไหมอ่ะ
โอ้
เจ๊ดันเลยค่ะ
เจ๊ดันเลยเหรอหนูไม่ได้คิดนะหนูไม่คิดว่าหนูเป็นเจ๊ดันนะเพราะว่าตัวหนูเองก็ เล่นเรื่องมาหลายเรื่องก็จริงแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ใน feel แบบนักแสดงหน้าใหม่เหมือนกันค่ะ ก็เล่นได้เล่นคู่กับน้องก็ตามไปด้วยกันละกันก็ช่วยช่วยๆกันค่ะ
ครับสาธุ
อ่าใน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเรื่องแรกของเราเลยไหมในชีวิตหรือว่าเราเคยชิมลางมาก่อนแล้ว
ก็บอกว่า นะครับก็คือตื่นเต้นมากๆครับก็ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสขอบคุณพี่ชายแฮกครับที่คอยผลักดันแล้วก็ให้คำสั่งสอนนะครับ ก็ จะทำให้เต็มที่ครับเรื่องแรกเรื่องนี้ก็จะพยายามทำให้สุดความสามารถครับ
บทบาทของเราเราบทบาทเรา
อ๋อบทบาทนะครับในเรื่องของเป็นพี่ก้องนะครับเป็นเพื่อนของนบซึ่งเป็นพระเอกของเรานะครับนี่ไง พี่บิวนะครับ ก็เป็นหนุ่มสายมูชอบในการชอบในการเข้าวัดดูดวงอะไรประมาณนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบสายมูก็ ก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ยากแต่ก็ อยากฝึกฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็หมั่น หมั่นทำให้เต็มที่ครับ
แล้วสำหรับมอสล่ะคะได้บทรับเรื่องอ่ารับเล่นเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าผม รับบทเป็นสอนครับผมเป็นเหมือนกับ จอมขมังเวทที่พาอินเข้ามา เรียนไสยเวทซึ่ง ในชีวิตจริงผมก็ไม่รู้ว่าการที่แบบมีของหรือแบบอะไรมันต้องทำตัวยังไงเพราะฉะนั้นมันต้องศึกษาเยอะมากแล้วของพวกเนี้ยเรารู้ว่ามีแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นรูปร่างยังไงแล้วแบบ feel ความรู้สึกเป็นยังไงก็เลยแบบต้องทำความเข้าใจและจินตนาการเยอะมาก แล้วก็ ต้องรอดูครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไง แล้วความขลังและแบบความน่ากลัวความน่าตื่นเต้นมันจะเป็นยังไงครับฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะเอ็กค่ะ
เอ็กค่ะ
ครับผมเอคอนเลอร์นะครับ รับบทเป็นอินครับผมก็เป็นผู้ชำนาญการทางด้านไสยเวทครับ ส่วนไสยเวทนั้นจะดำหรือขาวฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะพี่ค่ะเป็นไง
เห็นว่าเล่นคู่หญิงเพราะว่าในเรื่องเล่นเป็นสามีภรรยากันด้วย และเล่นมาแล้วสามเรื่อง
ใช่
ครับผม
เป็นคู่ขวัญกันเลยยังไงคะรู้สึกได้ร่วมงานกันอีกรอบนึง
ก็เรื่องนี้ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับคุณหญิงนะครับหรือพี่หญิงของเรานะครับ ก็มากความสามารถครับ ก็คอยติดตามนะครับ ว่าเรื่องนี้เราจะรักกันแบบไหนจะรักกันยังไงครับผม
กลับมาที่พี่นิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคนเล็กหน่อยคนเล็กหน่อยคนเล็กหน่อยเลยว่าอะไรบอก
ค่ะพี่ พี่พี่หนุ่ยแบบพี่ค่ะแอบกดดันเลยนะคะกับการที่เราได้กลับมาหวนหวนคืนต่อสู่ภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาเล่นแบบว่าเป็นภาพยนตร์เลย
อืมกดดันนิดนึงค่ะก็กดดันเหมือนกันเพราะว่าเราก็ห่างหายไปนานนะคะแล้วกลับมาเนี่ยมันเป็น เอ่อเรื่องที่แบบเกี่ยวกับมนต์ดำหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าท้าทายแต่ว่ายังไงก็เต็มที่ค่ะ
ไปเจอน้องเล็กของน้อง ดูซิบทบาทเป็นยังไง
ค่ะบทบาทของนางนะคะ ก็ รับบทเป็นการ์ตูนค่ะ เป็นเพื่อนรักของเชอรี่เลยค่ะ มีอะไรก็จะคอยปรึกษากันตลอด
ยากง่ายยังไงบ้างบทนี้ บทนี้ยากง่ายยังไงบ้าง
เออ
ง่ายๆ
ก็ไม่ยากเลยค่ะ ปกติลุลาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เป็นผู้หญิงสายหวานสวยใสค่ะ ในบทก็รับบทเป็นอย่างนี้
พี่หญิงตอบนิดนึง
ค่ะก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสยามด้วยนะคะเป็นอย่างที่เอ็กซ์เขาบอกว่า มนต์ดำสายเวทหรือว่าคาถาต่างๆมันจะเป็นแบบไหนอยากให้ติดตามพวกเรานะคะตามด้วยนะคะ